ไปเว้ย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 
ไป กลับไปกลับไปเว้ย
โหพี่อุ่นไม่กินเลยอ่ะ
เฮ้ยคนอื่นเขาค่อยๆกินมาไปท้ายคุณคนเดียวอ่ะ
พี่ว่านอย่าแซวแบบนี้ดิเดี๋ยวพี่อุ่นเขาก็เขินแย่
เฮ้ยมึงแสดงออกชัดเจนเกินไปค่ะพวกกูยืนกันมาหัวโดตั้งนานรู้จักมึงนานมึงไม่ช่วยดูแลอะไรเลยแหมไอ้อุ่นมันเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ
พี่เขาหล่ออ่ะพี่โอ๊ตนิดหน่อยเนาะเออชนอ่ะชนชนอีกสักรอบมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลุงลุงลุงแล้วยืนเต้นอยู่อย่างเงี้ย ทรงเหมือนทหารเกษียณทหารเกษียณ มางานเพื่อนอ่ะ
วันนี้ไม่ค่อยได้เที่ยวไม่ค่อยได้เที่ยว
วันนี้โซ่หลุดเหรอ วันนี้โซ่หลุดเหรอโอ้โห
เต้นเป็นเก้าศูนย์เลย
อ่ะชนหน่อยค่ะมา
ไปไป
วันนี้พี่อุ่นหล่อมากเลยอ่ะ
มึงคุยกับใครอ่ะมึงคุยกับใครอ่ะ
กล้อง
เอาคุยกับกล้องเหรอ
ขอแป๊บนึง
โอเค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 
เจอแน่วันนี้ฉันมีของดีพี่อุ่นต้องเป็นของฉัน อยากโดนสอดประหลอดวัดไข้วันนี้ นี่ ยาดี เอนทอนคารูลับ
ชิบไปคุยกับใคร
ไปไปคุยกับใคร
เปล่าเปล่าเปล่าค่ะพี่มามามาชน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 อีกสักรอบอีกสักรอบวิโต๊ะน้องโต๊ะนั้นนั่งโปมากเลยอ่ะดูดิพี่ดูดิ
โอ้สวยว่ะตัวนี้สวยว่ะเฮ้ยดูดิ
วิวิมามาพี่ชนกันอีกสักรอบดีกว่าชนกันอีกสักรอบดีกว่า
มาสิมาสิ
เติมเติม
ชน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 เดี๋ยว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  ไออุ่น
ครับ
โอ้โห นี่กูถามจริงไง แดกเหล้าพวกกูมาตั้งหลายปีมึงยังชงอ่อนกิน
อ่อนนะ
นี่เอากูไปแดก
สลับเลยเหรอ
สลับดิมึงแม่งไม่ได้เรื่อง
อีพี่โอ๊ตโคตรตะกะเลยอะสารแหน่มากทำไมต้องเอาแก้วพี่อุ่นไปด้วยอะแดงเลย
มึงคุยกับใครแล้วเนี่ย
เปล่าเปล่าค่ะพี่หนูเหมือนอยากร้องเพลงทำเพลงอะไรอย่างงี้ค่ะอ่ะชนกันอีกสักรอบดีกว่าชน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 
มา โอ้
มามามา
จอยจอยจอย
อุ้ย
โอ้ย โอ้ยวันนี้โอ้ยน้ำที่นี่อร่อยเว้ย
เป็นไร
บ้าน
เฮ้ย
ตัวมันอุ่นกว่าบ้าน
เฮ้ยอะไรอะ
กูอยากโดนสอดประหลอดยัดไส้ว่ะ
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนกูรังว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเอากอดกันให้เสร็จเจเจตลินจะได้หยุดเต้นตั้งเจเจตลินจะได้หยุดเต้นตั้ง ไอ้เหี้ยเต้นเต้นเป็นพี่เจเลย
พี่โอ๊ตดัดสารแหน่มากเลยอ่ะจะมาสลับแก้วเลยตอนนี้เฮ้ยหงุดหงิด พี่คะชนกันอีกสักรอบดีกว่าค่ะ
ชนชน
กำลังกำลังดีกำลังดี
ชนชน
กำลังดี
โอ้ย ยิ่งดื่มยิ่งรัก
ฮะ
วาย คนนั้นนะคนนั้นแต่งตัวเซ็กซี่มากขาวมากเออหน้าอกหน้าใจพี่ลองดูดิว้าวโอ้โหแล้วเขายิ้มอ่ะ แซ่บแซ่บอุ้ย
ไม่สนใจหรอกกูไม่สนใจหรอกว่านเท่านั้น
<laughs> มาชนกันอีกสักรอบดีกว่าค่ะพี่อ่ะถึงเวลากันดื่มกันดีกว่าเดี๋ยวคำไป
เฮ้ย
อะไรคะ
ไอโอน
ครับ
โอ้โหนี่กูเต็มถังแล้วมึงยังไม่เริ่มอีกเหรอวะมึงเอาแก้วกูไปนี่อ่ะ
สลับอีกแล้วเหรอ
เออเฮ้ยมาชนไว้
เดี๋ยวจอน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 โอเคโอเค
ชนค่ะ
ชนไปชน น้ำยิ่งกินยิ่งรักเลย
น้ำยิ่งกินยิ่งรัก
ยิ่งรักเลย
เฮ้ย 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 โอ๊ต
อะไร
นี่มันน่ารักว่ะ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้อาร์ตอย่าเล่นอะไรสกปรก
ไม่ถูกกระปรกเลยไม่
อย่าเอาตีนมาถูเสื้อดิ
วันนี้มันน่ารักจริงอ่ะ
อีกสักรอบรอบนี้จะล่อให้หมดขวดเลยอ่ะเป้ยต้องทำให้ได้ อีกสักรอบอ่ะ อุ้ยพี่ตายน้องคนนั้นน่ะน้องคนนั้นน่ะนั่นนั่นนั่นน่ะเขานั่งเขาอุ้ยคนเขานั่งไหวห้างแล้วมันเซ็กซี่เมียกเซ็กซี่เมียกเลยอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
คะ
ทำอะไรเมื่อกี้
ไม่มีเปล่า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 พี่หนูหนูหนูไม่ได้ทำอะไรเลยอุ้ยเพลงเพราะเพลงเพราะ
พี่เห็นนะเมื่อกี้เอาอะไรหยอดหยอดใส่แก้วพี่
ไม่มีหนูไม่ได้หยอดหนูไม่ได้หยดอะไรเลยพี่หนูไม่ได้หยด
เอามือมาให้พี่ดูเดี๋ยวนี้เลย อีกข้างหนึ่ง อย่ามาทะลึ่งเอามาดูเลยพี่เห็นอยู่เมื่อกี้หยอดหยอดอะไร
หนูไม่ได้หยอดอะไรพี่
เออกูว่ามึงไม่ได้หยอดจริงๆกูว่ามึงไม่ได้หยอดจริงๆ
นี่พี่
แน่จริงมึงเฮ้ยไป
พี่
นี่มันอะไรเนี่ยแล้วหยอดใส่แก้วพี่นี่มอมยาพี่เหรอเนี่ย ไปมอมยาพี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะพี่
นี่มาเป็นขวดเลยนะเนี่ย
หนูขอโทษ
แล้วหยอดไปเยอะไหมเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ได้หยอดเลยหนูไม่ได้หยอดเลยค่ะพี่พี่พี่ลองดูดิหนูไม่ได้หยอดเลยค่ะ
ยังยังไม่ได้หยอดแล้วพี่แล้วพี่เมาอะไรอ่ะ
ก็นั่นสิพี่เมาอะไรขวดมันแข็งฝามันก็เปิดไม่ออกพี่ลองเปิดดิเปิดออกที่ไหนอะ
แล้วเมื่อกี้ทำทำคือไม่ได้หยอดเลยเหรอ
ไม่ได้หยอด
เปิดฝาไม่ออก
ใช่แล้วพวกพี่อะไรกันอ่ะ
เมื่อ จริงๆแล้ว
เอา
กูรักมาตั้งนานแล้วว่าน
อุ้ย
กูก็เลย อาศัยโอกาสเนี้ย สารภาพรักกับมึงแหละ
อุ้ยเพื่อน
กูรักมึงว่ะ
เออ
แล้วมึงอ่ะ
โอ๊ต
ไอ้เหี้ยซีนอารมณ์
กู กูทำเป็นพี่เจไปงั้นแหละจริงๆกูก็รักมึงว่ะเพื่อน
แต่จริงๆแล้วอ่ะ อุ่น
อุ่น
กูรักมึงว่ะกูรักมึงว่ะ
ไม่มีใครรักกูเลย ไม่มีใครรักกูเลยไม่มีเลย ไม่เป็นแล้วก็เถยอ่ะเป็นแก
เฮ้ย
เฮ้ย
อยากโดนตัด
ทิ้งกูอยู่คนเดียวอ่ะ
อุ่นอย่าทิ้งพวกกูนะ
ช่างแม่งแล้วเกลียดแดกแม่งเลย มาพี่มา
มาพวกเรารักกัน
มาเลยเออ